แล้วมันจังเห็น เขาส่งได้อยู่บ่
ส่ง
ส่งเป็นช่องอิหยังคือเขา
YouTube เป็นช่องอิหยังแม่นบ่
เออ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปประเทศ พม่าประเทศเขมรประเทศลาว
เจ้าสิรวยเด้
ฮะ
เจ้าสิรวยเด้เฮ็ด
มันบ่รวยเด้
รวยเด้เมื่อไงจินนี่อะ
เขาหาเอาเงิน
รวยเลย เฮาก็ได้เงินได้เฮาเฮ็ดจังซั่น
เอามันมาสิได้
ได้อี
บ่ได้
แต่ก็จะยังมีสองในบางอย่างสั่น
มันบ่ได้ง่ายๆหรอกยาก
บ่ได้เขาจ้างโฆษณาบ่
คนติดตามนะว่าคนติดตามสองพันคน ยังจะเริ่ม หมุนเริ่มเงินมันแม่มาละ
หนึ่งแสนมันบ่
อืม
โอ้ยสิได้ได้
สองพันเดี๋ยวคนติดตาม
เริ่มต้นบ่
อ่ามันจะสตาร์ทเริ่มมันที่อื่นให้
เอาไปเจอแงไปหาหนู ไป
ยอดวิวแล้วบัดนี้
บ่เกี่ยว คนมึงอยู่แล้ว
ต้องมีคนเบิ่ง
คนติดตามตอนนี้คนมึงอยู่แล้วแม่นบ่ สองพัน สองพันชั่วโมงบ่หรือพันชั่วโมงวะ หลักพันชั่วโมงแล้วเฮ้ย
หาหมอง หาหมองตั้งไว้สิ
หลักพันชั่วโมงมาแหละ นั่นเป็นเหนื่อยอย่างวะ
โอ้นั่นเบิดแต่
สิบ่เบิดสิ
มีเส้นยังกินเก่งอยู่
เออต้มหิวของแล้วก็อย่าง แล้วอย่างแบบ
โอ้เจ้า
กูยิ้มเพื่อเขาว่ะ
เขาเขาจนบ่กินนี่จกมาซื่อ
ใส่ ก็บ่กินข้าว
มีหีบไปขึ้น แม็ก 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 เห็ดหอม เป็นทอง
ขีบให้นำนะ
เห็ดทอง
สนุกกินละพักกัน
ท้ายด้วยผักที่เนื้อแล้ว
ลิ้นเหียแตกแล้ว โอ้ อ่ะมันจะเจ๊งไปนอนละ
อิ่มไปเดี๋ยว แน่นอนไหม
คิ้วกระเทียมแห้งมันสดแห้งกระเทียมเนาะ ที่น้ำมันร้อนหลวกคิ้วมันคิ้วกระเทียมมัน หรือน้ำมันร้อน แต่ว่ากินว่านั้นใส่ที่ไหนเราปกติจังวะกระเทียมถึงมันร้อนนั้นเป็นกระเทียมลวก แซ่บบ่แม่โอ้ยจะมาน้ำซุปเว้ย
อืม
โอ้สดน้ำนะ
มาห้าบาทหรอบ่สำหรับ
บ้าน
เบิดแล้วบ่
บ้านห่างกี่เข็ม
โอ้ยังหอนอยู่กัน เรื่องนี้เห็นกี่โพด
<laughs> กินหมูกระทะแบบบ้านนอก